สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งในคลิปคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกรายละเอียดในเรื่องของการใช้โปรแกรมสแกนไวรัสสำหรับคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ผมได้ทำการสแกนไวรัสไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้สแกนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในไดรฟ์ D ของผมซึ่งหลังจากที่สแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เจอไวรัสจำนวน สิบเจ็ด ตัวนะครับ โดยดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไวรัสจำนวน สิบเจ็ด ตัวนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ไวรัสจำนวน สิบเจ็ด ตัวนะครับ อ่า ตรงนี้ ซึ่งตัวไวรัสนี้นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาในหน้านี้นะครับ มันโชว์ขึ้นมาในหน้าเนี้ยว่ามีไวรัสอะไรบ้างที่มันเจอนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงโฟลเดอร์ไหนไฟล์ไหนนะครับ ที่มันติดไวรัสเป็นไวรัสกันอยู่นะครับ ซึ่ง โปรแกรมกำจัดไวรัสที่ผมใช้ตัวนี้เป็นของฟรีนะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Avira นะครับ Avira อันตี้ไวรัส นะครับ เป็นตัวสัญลักษณ์สีแดงๆ Avira ตัวนี้นะครับ ตัวด้านบนตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้คือ Avira นะครับ ที่ผมใช้ในการสแกน ไวรัสนะครับ เป็นของฟรีโหลดจากหน้าเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ เข้าเว็บแล้วก็พิมพ์ Avira ของตัว จำกัดกำจัดไวรัสนะครับ ซึ่งเมื่อเราติดตั้งอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการสแกนให้เรียบร้อย ผมก็สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้า ชั่วโมงนิดๆ กว่าจะเสร็จเพราะว่าข้อมูลผมมันเยอะนะครับ เลยใช้เวลาในการสแกนเยอะไปหน่อยประมาณ ห้า ชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ แล้วก็เจอไวรัสมาจำนวน สิบเจ็ด ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็กำจัดไปแล้วประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ รอบแรก อันนี้เป็นรอบรอบที่สอง รอบที่สามนะครับ ก็ ครั้งแรกน่ะสแกนไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ารีบใช้เครื่อง ครั้งที่สองก็สแกนไม่เสร็จ เพราะรีบใช้เครื่องด้วยเหมือนกันนะครับ ครั้งที่สามนี้ก็สแกนตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช้เครื่องก็สแกนทิ้งไว้เลย เจอ สิบเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็ดังที่เห็นในหน้าจอณตอนนี้ เมื่อมันเจอขึ้นมาปุ๊บตัวเหตุผลที่ผมผมใช้ตัว Avira ตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเนี่ยสามารถที่จะกำจัดไวรัสได้นะครับ ไม่เหมือนตัวอื่น ตัวอื่นเนี่ยเจอแต่มันกำจัดไม่ออก กำจัดไม่ได้นะครับ แต่ตัว Avira เนี่ยมันมันเจอแล้วก็มันกำจัดไวรัสได้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกอ่า apply now นะครับ มันก็ดำเนินการจัดการไวรัสให้กับเราเองนะครับ สแกนสกรีนสกรีนไวรัสฆ่าไวรัสให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะใช้ก็สามารถที่จะโหลดกันได้เลยเหมือนที่บอกไปนะครับ หลังจากที่มันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมก็จะเลือกอ่า apply now นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะให้ให้ตัวโปรแกรมมันจัดการเฉพาะไวรัส แล้วก็คงไฟล์อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันมีไฟล์อยู่แล้วมันไปซ่อนอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปไปไปทำให้มันโชว์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มันก็จัดการเฉพาะไวรัสไปอย่างเดียวค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับที่ผมใช้อยู่ ผมใช้ตัวนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีสำหรับตัวผมนะ ใช้วิจารณญาณของตัวผมเนี่ยผมว่ามันดีกว่าตัวอื่นจากที่ผมได้ทดลองมานะครับ ตัวนี้จับจับจริง เจอจริง และก็จัดการกับไวรัสจริง ๆ นะครับ ไม่ไม่เหมือนตัวอื่นเหมือนที่บอกไปว่าไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นเนี่ยมันเจอไวรัส แต่มันไม่ไม่สามารถที่จะจัดการไวรัสได้นะครับ คือฆ่าไวรัสไม่ตายว่าอย่างนั้นน่ะนะครับ แต่ตอนนี้ฆ่าไวรัสตายนะครับ หลังจากที่อารัมภบทมามากมายแล้วนะครับ ก็ผมก็จะดำเนินการกดที่ apply นะครับ apply now ตรงนี้เพื่อที่จะให้โปรแกรมมันดำเนินการจัดการกับไวรัสนะครับ เรารอตรงนี้ขึ้น N นะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันขึ้น N ก็สามารถที่จะดำเนินการฆ่าไวรัสนะครับนี่มันกำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ รอตรงนี้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้มันจะขึ้นว่า N ก็คือสิ้นสุดในการจัดการไวรัสนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังดำเนินการจัดการไวรัสอยู่ครับ ผมต้องใช้เวลาประมาณไม่เกิน ห้า นาทีต่อหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปต้องลงใน TikTok ด้วย TikTok ตอนนี้ของผมเขาให้ใช้คลิปได้ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ผมต้องเลยรีบๆอ่าไม่ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เรารออย่างเดียวครับ ภาวนานะครับ ขอขอให้ ขอให้ครบ ขอให้ครบนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยเราก็คลิกที่ close ได้เลยครับ มันก็จัดการ clean ไวรัสออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิบเจ็ด ตัวนะครับ เจอ สิบเจ็ด clean สิบเจ็ด ตัวนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการจะ ทดลองใช้นะครับ ก็สามารถที่เราโหลดได้เลยนะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ และพิมพ์คำว่า Avira นะครับ ตัวฟรีไวรัสนะครับ เป็นของ Windows ใช้กับรุ่น Windows นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ